ค่ะ ผลจากการ เปิดชั้นเรียนเมื่อวาน
อ่า
บัดดี้เห็นว่า มีอะไรที่ดีเกิดขึ้นบ้าง
โอ้เห็นเยอะเลยเมื่อวานนี้เด็กๆโอ้ ตามจุดประสงค์เลยผ่านจุดประสงค์เลยมีความกระตือรือร้นสนใจแล้วก็ลุกเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนอย่างสนุกสนานแล้วก็ เอาความรู้ ที่ได้อะรู้สึกว่าเด็กเขาจะได้ความรู้เต็มที่มากเลยแล้วเห็นจากเขาทำกิจกรรมเขาแย่งกันตอบเขาแย่งกัน ตอบคำถามแย่งกันทำกิจกรรมน่ะโอ้แล้วก็ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมกลุ่มกันดีมาก
อืม
มีการปรึกษาหารือกันดีมากเลยมีการวางแผนกันด้วยว่าคนนี้จะอะไรคนนี้จะเขียนคนนี้จะไปติดคนนี้ช่วยกันคิดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเห็นเลยว่า มันแปลกจากเปิดชั้นเรียนรอบที่แล้วใช่
ข้า งก่อน
แล้วก็ เรา อะไรนะ เขียนไว้ว่าอย่างไงนะ รู้สึกว่า เด็กเขาจะเข้าใจเนื้อหาในบทเรียนดีมาก เขาสามารถตอบได้ ถึงคนที่ไม่ออกไปเขียน คนที่ไม่ออกไปติดกระดาษอะไรอย่างเงี้ยแต่เขานั่งอยู่เวลาคุณครูถามสังเกตทุกกลุ่มเลยเขาจะตอบถึงเขาไม่ได้เขียนได้อะไรนะแต่เขาตอบนะแสดงว่าเขาฟังแล้วเขาก็เข้าใจเขาสามารถที่จะตอบได้
อืม
เราสามารถบอกครูได้ว่าโอเคเรียนเรื่องนี้สามารถเอาไปทำอะไรยังไงได้อะไรอย่างเงี้ยเขาประโยชน์อะไรที่เขาบอกมาเนี่ยแสดงว่าเขา โอเคเลยนะถือว่าน่าจะผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ในชั่วโมงนี้เลย
สาม
แล้ว คุณครูผู้สอนมีความประทับใจอะไรคะ เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกนักเรียนทุกคนสามารถบอกประโยชน์ในการนำไปใช้เนาะ
ใช่ ค่ะสามารถคือสามารถที่จะอะไรล่ะ เอาความรู้เอาบทเรียนเนี่ย เขาสามารถที่จะคิดย้อนกลับไปได้ว่าเขาจะเอาบทเรียนที่เขาได้เรียนรู้ในวันเนี้ย
อืม
เอาไปใช้ประโยชน์ยังไงได้
อืม
ในชีวิตประจำวันของเขา เขาสามารถสะท้อนให้เห็นได้เป็นรูปธรรมออกมาเลย
อืม
สามารถอธิบายได้ เล่าได้
ส่วนของ ผู้สอน นักเรียนมีความกระตือรือร้นทำกิจกรรมดีมากเลย แอคทีฟดีมากเลยเมื่อวานนี้
ใช่
นักเรียนให้ความร่วมมือกันมาก ขนาดบางคน ไม่เคยช่วยเพื่อนแต่เมื่อวานเนี่ยช่วยดีมาก
อืม
จนแปลกใจ เพื่อนก็ชมทุกคนนะเมื่อวานเนี่ย
อืม
ว่าทำไมน่ารักจังเลย
อืม
ช่วยดีมากเลย
อืมใช่ก็น่ารักมาก
อืม
ช่วยกันด้วยนะแล้วก็ระหว่างกลุ่มก็ช่วยกันนะไม่ใช่ว่าช่วยเฉพาะกลุ่มตัวเองนะมีมาถามกันด้วยมีมาถามกันด้วยบางทีเวลาถามอ่ะไม่เข้าใจตรงนี้เขาก็เดินมาถามกันนะเขาก็บอกกันนะเขาไม่ได้หวงนะเขาไม่ได้หวงความรู้เลย
เออ เออ อืม
สามารถอธิบายให้เพื่อนกลุ่มอื่นฟังได้ด้วยช่วยเหลือกันด้วย
อืม
อันนี้คือเลยแบบเออเห็นมันเห็นความแตกต่างเห็นเขาสนุกเห็นเขาได้เรียนจากบทเรียนที่คณิตศาสตร์เนาะมันก็จะดูเป็นยากนิดนึงแต่ว่าเขาสามารถเออเข้าใจสามารถมองเห็นออกมาเป็นรูปธรรมได้นี่แสดงว่า
อืม
โอเคเลยแหละ อืม
คราวนี้สิ่งที่เป็นอุปสรรค หรือพฤติกรรมเชิงลบของนักเรียน ของครูผู้สอนเนี่ย ทีวีจอเล็กไปแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เป็นปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าข้างหลัง
ใช่ ใช่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาเท่าไหร่คือเขาสามารถมองเห็นเพราะว่าเด็กเขามีอ่ะไม่เยอะเนาะ
อืม
เราเขาโตแล้วเขาสามารถที่จะโฟกัสได้ เราบอกให้เออโอเคเขาดูจากจอเขาก็เข้าใจดู อ่ามันก็โอเคอยู่
อืม แล้วก็มีอีกอย่างที่ครูผู้สอนคิดว่าเป็นอุปสรรคก็คือกระดาษโพสต์อิท มันเป็นแบบชนิดไม่ดี
ใช่
กาวติดแล้วร่วง
อืมมันไม่ค่อยอยู่ติดแล้วมันไม่ค่อยอยู่
อืม ต้องซื้อแบบดีๆแค่นี้แล้วของบัดดี้ คิดว่าอะไรเป็นอุปสรรค
ก็ไม่มีนะถ้าว่าจะว่าเป็นเสียงรอบข้างมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาติ ในห้องเรียนอยู่แล้ว
อืม อืม
มันก็ไม่มีวันนี้ไม่มีวันนี้ก็ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรทุกอย่าง ก็โอเคนะอุปกรณ์เครื่องมือ โอเคสื่อการสอนของคุณครู
ขอ
ก็โอเค ดี แต่ว่าเออเวลาเด็กออกไปเขียนน่ะออกไปเขียนที่กระดานน่ะ มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะมันอาจจะเป็นแต่อันนี้มันก็แค่เป็น
อ๋อ
ปากกาเด็กเนาะปากกากับกระดาษนะเนาะ
สะท้อนแสง
เวลาไปเขียนน่ะ
ปากกามันจาง
ถ้าเราต่อไปเราเขียนเราก็แบ่งเอาไว้เลยได้ไหมแบ่งเป็นช่องเอาไว้เลยว่ากลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่เวลาเขาเอาไปเขียนคำตอบให้เขาไปเขียนในช่องของเขาเราจะตรวจง่ายด้วยว่ามันเป็นของใคร
อืม
ใช่ไหม เออเราทำแบ่ง
คิดอยู่ว่าครั้งต่อไปจะไม่ให้เขียนบนกระดาน จะให้แต่ละกลุ่มอะเขียนคำตอบที่โต๊ะตัวเองแล้วก็ให้ยกชู
อืม มียกไหมเออชูกระดาษชูกระดาษเอากระดาษ
ใช่เพราะ เพราะถ้าเกิดให้ออกไปเขียนเนี่ยลอกกันได้
อืม
ถ้าครูถามเป็นทีละกลุ่ม ก็ลอกกันได้
ก็ลอกกันได้ได้เขียนพร้อมกันเราจะเวลาเราก็เขียนพร้อมกันหมดเวลายกอย่างเงี้ย
เออ เออ
เราก็ใช้ A4 ที่เรา
อืม
หน้าหลังก็ได้ใช่ไหมที่
อืม
อันนั้นอะเออก็ใช้ปากกาเมจิกเขียน ชัด
โอเค
ๆอืม
มีอะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะใช้ครั้งต่อไปไหม
ครั้งต่อไป เออ แล้วมันก็จะมีอันนึงที่กระดาษ เวลาไปติดผลงานตรงนั่นน่ะ ลมมัน
อ๋อ
มันตีหนีบไม่ค่อยอยู่นะไอตัวหนีบมันน่ะ
มันตี ใช่ มันไม่แน่น
อืม
มันเป็นที่หนีบไม้น่ะ
เปลี่ยนใหม่ว่ะเปลี่ยนใหม่เป็นที่หนีบ
เสร็จแล้วมัน ว่าจะเอาที่หนีบผ้า
หนีบเออที่หนีบพลาสติกกันอะที่หนีบ
เออ หรือไม่ก็จะเอาไป จะไปขึงฝั่งหน้าต่างฝั่งนู้น
อืม
เพราะว่าทางเนี้ยลมมันแรง
เออ
เสร็จแล้วมันก็จะตี
อ่า
แล้วมันก็จะร่วง
เออใช่มันก็จะปลิว
อืม
ใช่ เพราะว่ากระดาษมันอ่อนเนาะ
อืม
อืม ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะ เขาก็โอเคเขาก็โอเคเลยแหละว่าเห็นแล้วมันเออห้องเรียนมันก็ดูสวยขึ้นดูสวยขึ้นมันดูไปมีบรรยากาศที่น่าเรียนมากขึ้น จากครั้งก่อนเนาะมันมีสีสัน
บรรยากาศชั้นเรียนดีมาก
อืมใช่ เห็นแค่เห็นเขาสนุกสนานเรียนแบบ
อืม
โอเรียนอย่างมีความสุขกับมันก็ถือว่า โอเคเลยเนี่ยคุ้มค่า
อืม นั่นเดี๋ย เสร็จแล้วส่งไปให้ในไลน์โรงเรียนนะเขาบอก อืม ก็ดี แต่ว่าเสียงสามช่ามาจากไหน โอ้ อยู่ข้างนอก
<laughs>
เด็กน้อย เด็กน้อยป.5